มาตรวจรถ Camry นะครับ อันนี้เป็น Camry ปี สองพันยี่สิบ มาตรวจที่อู่สีเลยคันนี้ เริ่มจากวัดสีก่อน คันนี้ก็สีเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวกำลังไล่วัดดู สองจุดศูนย์ จี คันนี้เป็นรถที่ Toyota ส่งอู่นอกมาทำนะครับ ก็จะมาดูกันเหมือนเดิม รถเดิมๆเลยครับ คานเดิม ซอกเดิม ตรงนี้ไม่มีซ่อมนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีซ่อม มีน้ำหม้อน้ำหาย น้ำในหม้อพักหาย ต้องไปไล่ดูว่าเป็นที่อะไร ปกติมันไม่ควรจะหายนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ต้องทำละ